โลกในฝัน คือกระจกเงาสะท้อนชีวิต ยามตื่นจริงหรือ เคยสงสัยไหมครับว่า ภาพมายาที่เราพบเจอในยามหลับไหลนั้น มีความหมายซ่อนเร้นอยู่หรือไม่อย่างไร หรือมันเป็นเพียงเศษเสี้ยวความคิด ที่ฟุ้งกระจายไร้ทิศทาง หากเราลองเปิดใจให้กว้างพอที่จะรับฟังและสังเกต เรื่องราวในความฝัน บางทีเราอาจจะค้นพบบางอย่างเกี่ยวกับชีวิต และความเป็นตัวเราในแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ ความฝัน อาจเป็นดั่งเวทีจำลองของจิตใต้สำนึก ที่ซึ่งความปรารถนาที่ไม่สมหวังในยามตื่นได้โลดแล่น ความกังวลที่ซุกซ่อนได้เปิดเผยตัวตน หรือแม้กระทั่งคุณธรรมและบาปกรรม ที่เราสั่งสมไว้ได้ปรากฏเป็นภาพสะท้อน ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแช่มชื่นในฝันหลังจากทำความดี หรือความรู้สึกหลงทางกระสับกระส่ายในความฝัน เมื่อจิตใจ ยามตื่นกำลังว้าวุ่น สิ่งเหล่านี้ล้วนบ่งบอกถึงการเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างโลกแห่งความฝันและชีวิตจริงของเรา หลายครั้ง เราจำความฝันไม่ได้ คล้ายกับความคิดฟุ้งซ่านที่ผ่านมาแล้วผ่านไป แต่ตามหลักทางจิตวิทยาแล้ว ความฝันที่แจ่มชัดและตราตรึงใจในความทรงจำมักเป็นเรื่องราวที่กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกได้อย่างรุนแรง มันคือสัญญาณว่ามีบางสิ่งในนั้นที่ควรค่าแก่การพิจารณา แทนที่จะปัดทิ้งว่ามันไร้สาระ ลองมองว่าความฝัน คือความจริงเกี่ยวกับตัวเราที่น่าสนใจเสมอ การฝึกฝนที่จะเชื่อมโยงสัญลักษณ์ทางอารมณ์ในความฝันเข้ากับความรู้สึกในยามตื่นจะค่อยๆทำให้เรามองเห็นว่าตัวละครสถานที่หรือเหตุการณ์ต่างๆล้วนเป็นเหมือนลูกศรชี้กลับมาหาตัวเราเองทั้งสิ้น การฝันว่าหลงทางบ่อยๆ อาจสะท้อนว่าเรากำลังใช้ชีวิตผิดทิศผิดทาง การฝันว่าโกรธเกรี้ยวอาจบ่งบอกว่าเชื้อแห่งโทสะ ยังคุกรุ่นอยู่ภายใน หรือการฝันถึงคนแปลกหน้าอาจเป็นภาพ แทนของตัวตนใหม่ ที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงไป ในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความฝันเปรียบเสมือนภพจำลอง ที่เงาแห่งการกระทำกรรมของเราปรากฏขึ้นเป็นรูปเป็นร่าง มันสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิด พูดและทำในยามตื่นนั้น ไม่เคยจางหายไปไหน แต่รอวันที่จะก่อรูปขึ้นในจิตสำนึก แม้ในยามที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยก็ตาม ตัวตนของเราไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว มันคือผลรวมของกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์ เมื่อเราเลิกยึดติดกับภาพลักษณ์ใดภาพลักษณ์หนึ่งของตนเอง เราจะเริ่มคลายปมขัดแย้งและความไม่เข้าใจในตัวเองลงได้ และบางที ยอดแห่งความลับ ที่ความฝันพยายามเปิดเผย อาจไม่ใช่เรื่องราวที่ซับซ้อนอื่นใดเลย นอกจากความเป็นจริงที่ว่าตัวตนที่เรายึดมั่นถือมั่น อาจไม่เคยมีอยู่จริงอย่างที่เราคิดมาตลอดก็เป็นได้ เมื่อลืมตาตื่นจากฝัน คุณจะเลือกจดปากกาเขียนเรื่องราวบทต่อไปของชีวิตอย่างไร
ยิ่งใหญ่
ขอขอบคุณหัวใจทุกดวงที่สนับสนุน Fifth Element ด้วยดีเสมอมานะครับ
สู่จิตวิญญาณ
ทั้งผู้ฟังที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่าน
สดใสดนตรีคลื่นความถี่
ไม่ว่าจะเปิดเผยตัวหรือไม่ก็ตาม
วางตัวตนไว้
ทุกกำลังใจ ค้ำจุนให้เราได้สร้างสรรค์ต่อไป ขอบคุณจริงๆครับผม
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ
ขอให้พลังแห่งความรักแสงสว่าง และความสมบูรณ์ จงนำพาสิ่งที่ดีงามมาสู่ชีวิตทุกท่านนะครับ และรายละเอียดการสนับสนุน สามารถดูได้ที่ description ด้านล่าง ขอบคุณครับ
เชื่อมต่อพลังงานสู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จากวัดเอ็ด The Lightworkers